เราควรออกกำลังกายเท่าไหร่ดีกี่นาทีถึงจะเพียงพอกับตัวเรานะคะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเราออกมากไปหรือเปล่าหรือว่าออกน้อยไปหรือเปล่านะคะสำหรับใครก็ตามที่เป็นมือใหม่แล้วเริ่มต้นออกกำลังกายนะ แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยครูน้ำจะต้องออกกำลังกายเท่าไหร่ดี บางที่เขาก็แนะนำว่า สิบ นาที สิบห้า นาทีเพียงพอแล้ว บางคนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอยากจะได้ผลเนี่ยต้อง สามสิบ นาทีหรือว่า สี่สิบห้า นาทีขึ้นไป หรือบางคนบอกว่านู่นเลยค่ะชั่วโมงนึงนะคะ ถึงจะดึงไขมันเก่าออกมาใช้ได้นู่นนี่นั่นใด ๆ ใช่ไหมแล้วเราก็มานั่งงงว่าเอ้าแล้วสรุปฉันจะต้องออกเท่าไหร่ดีนะคะ คลิปนี้คุณน้ำจะมาแนะนำเพื่อให้เราเนี่ยเลือกจำนวนเวลาให้เหมาะกับร่างกายของเรานะคะ คุณน้ำจะบอกแบบนี้นะว่าแต่ละท่านเนี่ยนะคะที่เขามาแนะนำเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสก็ตาม หรือว่าคนที่เขาเพาะกายหรือคนที่เขามีประสบการณ์ในการออกกำลังกายหรือแม้แต่ตัวคุณน้ำเองนะคะคุณน้ำก็เคยบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยนะแล้วคุณไม่เคยออกกำลังกายเลยเนี่ยขยับร่างกายแค่วันละสิบนาทีสิบห้านาทีเพียงพอแล้วนะคะ บางครั้งคุณน้ำก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอยากลดไขมันนะะคุณเวทเสร็จปุ๊บคุณไปเดินต่อสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีหรือ สี่สิบห้า นาทีก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ หลายคนคงสงสัยใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไมแต่ละคนแม้กระทั่งครูน้ำเองอ่ะยังแนะนำเวลาที่มันไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยครูน้ำจะบอกแบบนี้ค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยเราต้องดูตัวเองเป็นหลักนะ เพราะว่าการออกกำลังกายแต่ละคนเนี่ยมันจะแตกต่างกันที่หนึ่งประสบการณ์เลยค่ะ ประสบการณ์ของแต่ละคนที่เคยออกกำลังกายมาแล้ว ถ้าสมมุติเราเคยออกกำลังกายมาแล้วเขาเป็นนักเพาะกายเป็นแบบเล่นฟิตเนสยกหนักมากๆเนี่ยจะไปเล่นสิบนาทีเนี่ยมันไม่เห็นผลสำหรับเขาแล้วนะคะมันมันถือว่าเอาง่ายๆคือครึ่งชั่วโมงของของเขาเนี่ยมันแค่คือการวอร์มเองนะมันยังไม่ได้เข้าสู่โซนออกกำลังกายที่แท้จริงของเราเลย เพราะว่าเขาฝึกมาพอสมควรแล้วเนาะแต่สำหรับเราเนี่ยสิบนาทีสิบห้านาทีบางคนที่แบบไม่เคยออกกำลังกายใช่ไหมคะแล้วเริ่มอยากจะแบบออกกำลังกายเนี่ยมันหอบแหกๆมันเหนื่อยมากๆนะบางคนก็ฝืนไปจนถึงสี่สิบนาทีแล้วก็มานั่งงงว่าทำไมถึงรู้สึกเหนื่อยขนาดนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้คุณน้ำก็จะมาบอกทุกคนเนาะให้เราได้รู้ว่าเราควรที่จะออกกำลังกายกี่ชั่วโมงกี่นาทีดีนะคะ โดยข้อแรกเลยให้วัดจากพื้นฐานเราเป็นหลัก ถ้าเราเองนะไม่เคยที่จะแบบออกกำลังกายเลยอะทุกคนเราก็ต้องมาเริ่มต้นจากค่อยฝึกก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปออกหนักอย่าเพิ่งไปออกเยอะเพราะว่าร่างกายมันยังแบบยังไม่เคยชินแบบนั้นสำหรับมือใหม่เริ่มต้นที่ไม่เคยออกเลย ไม่เคยขยับร่างกายแล้วเนี่ยคุณน้ำแนะนำก็อย่างที่เคยบอกไปนะว่าประมาณ สิบ นาทีถึง สิบห้า นาทีเนี่ยยี่สิบ นาทีเนี่ยเพียงพอแล้วสำหรับตัวเรานะคะ คุณลองดูว่าคุณเหนื่อยไหมบางคน ยี่สิบ นาทีธรรมดามากแล้วคุณน้ำอ่ะคุณก็ advance เพิ่มไปจ้า สี่สิบห้า นาทีหรือไม่ก็ชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะ เอาตามที่คุณสะดวกบางคนเนี่ยไม่มีเวลาถึงชั่วโมง อาจจะออกกำลังกายที่มันแบบเข้มข้นหน่อย แล้วก็ลดเวลาลงมาให้เหลือ ยี่สิบ นาทีก็พอจำนวนเวลาเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวบอกว่ามันพอดีหรือเปล่านะคะ เราเนี่ยต้องมาดูศักยภาพของร่างกายเราค่ะ ว่า มันไหวไหมถ้าหากว่าเราออกสิบนาทีเหนื่อยแล้วพอค่ะแค่นั้นพอแล้วแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าควรที่จะปรับเพิ่มขึ้นก็ให้สังเกตจากตัวเองเป็นหลักเหมือนกันค่ะถ้าปกติเคยเล่นสิบนาทีหอบแหกๆแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเฮ้ยสิบนาทีทำไมมันฮะจบแล้วเหรอไวจังอะไรแบบนี้นะคะแปลว่ากล้ามเนื้อเราพัฒนาแล้วทีนี้เราก็ค่อยๆแอดเวลาเพิ่มขึ้นหรือแอดกิจกรรมที่มันแบบเข้มข้นมากขึ้นนะคะจากไม่เคยใช้น้ำหนักไม่เคยใช้แรงต้านเราก็อาจจะแบบเออมีแรงต้านเข้ามาซื้อดัมเบลเข้ามาเพิ่มอะไรแบบนี้ให้กล้ามเนื้อเขาได้ออกแรงมากขึ้นนะคะกล้ามเนื้อเราเนี่ยมันจะค่อยๆเรียนรู้การกระทำของเราไปเรื่อยๆนะคะก็ให้เราฝึกแบบนี้เนาะง่ายไหมนะดังนั้นนะคะสรุปง่ายๆเลยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราออกกำลังกายมากไปหรือเปล่าหรือว่ากำลังออกน้อยไปหรือเปล่าให้สังเกตจากตัวเราเป็นหลักถ้าหากว่าจำนวนนาทีที่เราเล่นเนี่ยมันรู้สึกชิลแล้วก็แปลว่าถึงเวลาที่เราจะต้องพัฒนาให้กับร่างกายนะคะอาจจะเพิ่มเวลาหรือว่าอาจจะเพิ่มแรงต้านให้มากขึ้นอาจจะเพิ่มความเข้มข้นให้มากขึ้นโดยเลือกกิจกรรมอื่นๆบ้างนะคะเพื่อท้าทายกล้ามเนื้อของเราเมื่อไหร่ที่จะควรลดนะคะก็ให้ดูค่ะว่าหลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยมันควรที่จะต้องทำให้เรากระปรี้กระเปร่าถูกไหมเพราะว่าเราออกกำลังกายเพื่อมีเป้าหมายทำให้สุขภาพเราแข็งแรงให้มี energy ในการใช้ชีวิตแต่ถ้าเมื่อไหร่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วรู้สึกแบบร่างกายอยากชัตดาวน์รู้สึกหงุดหงิดง่ายรู้สึกแบบอารมณ์พารานอยรู้สึกไม่อยากใช้ชีวิตเนี่ยนะแปลว่าคุณใช้ร่างกายเนี่ยมากเกินไปนะคะคือถ้าหากว่ามากเกินไปแบบนี้อาจสะสมสะสมบ่อยๆเนี่ยร่างกายจะเกิดความตึงเครียดแล้วอาจจะทำให้เป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยได้เนาะแล้วก็ถ้าหากว่าเรายังฝืนเล่นแบบนั้นอยู่เนี่ยมันอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะอาจจะยกแล้วเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าไม่มีแรงเล่นอะไรแบบนี้เนาะดังนั้นนะคะคุณน้ำอยากจะแนะนำให้กับทุกคนเนี่ยได้มีความรู้เพิ่มขึ้นว่าเฮ้ยหลายคนเขาแนะนำมาเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าบริบทเขาเขามีประสบการณ์ในการออกกำลังกายประมาณไหนอย่างตัวคุณน้ำเองวันนี้คุณน้ำก็เล่นเวทเล่นหลังกับหลังแขนใช่ไหมคือถ้ารู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วนานแล้วเนี่ยหนึ่งชั่วโมงแล้วคุณน้ำก็จะไม่ได้ cardio ต่อแล้วแต่ถ้าเมื่อวานเนี่ยคุณน้ำเล่นขาแล้วเล่นแค่สี่ท่าเองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่เหนื่อยมากคุณน้ำก็จะมา cardio ต่อนะคะเมื่อก่อนคุณน้ำก็ไม่รู้เหมือนกันคือเราเล่น weight เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไป cardio ต่อโหนู่นเลยซัดไปเลยอยากเผาไขมันไงเดินไปเลยค่ะหนึ่งชั่วโมงแล้วเดินชันด้วยปรากฏว่าแรงหมดนะคะไม่มีแรงที่จะไปทำงานรู้สึก energy แบบ drop มากไม่อยากทำคลิปไม่อยากทำอะไรเลยแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดง่ายมากๆเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวบอกว่ามันหนักเกินไปวิธีแก้ก็แค่พักก่อนให้หายเหนื่อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆลดการเล่นของเราลงเนาะมันต้องสอดคล้องไปกับเป้าหมายของเราด้วยค่ะเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงใช่ไหมเราก็อย่าไปหักโหมมากค่ะไม่งั้นเนี่ยสุขภาพเรามันก็แทนที่มันจะแข็งแรงกลายเป็นว่าป่วยง่ายทั้งที่ก็ออกกำลังกายดูแลตัวเองอย่างที่บอกว่าอะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดีน้อยเกินไปมันก็หย่อนยานเนาะก็เลือกให้มันพอดีกับตัวเรานะคะสังเกตจากตัวเองเป็นที่ตั้งคุณอย่าไปเอาคำแนะนำของคนอื่นเพราะอย่างที่บอกประสบการณ์แต่ละคนต่างกันประสบการณ์ของเราก็ต่างกันด้วยนะคะดังนั้นสรุปเลยนะคะว่า เราควรจะออกกำลังกายเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเราเคยออกจำนวนเท่าเดิมเหมือนเดิมแล้วมันเริ่มเบาลงแล้วก็ให้เพิ่มเวลาเพิ่มขึ้นหรือให้เพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นนะคะแต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกเหนื่อยจังเลยทำไมมันถึงเหนื่อยขนาดนี้เนี่ยก็แปลว่าเราเนี่ยออกกำลังกายที่มันหนักเกินไปก็ให้ลดจำนวนลงมาหน่อยนะคะอีกข้อนึงที่แบบ <laughs> เหมือนจะจบแต่ยังไม่จบอีกข้อนึงที่บางคนบอกว่าสำหรับนักเพาะกายหรือว่าที่เขาเล่นเป็นมืออาชีพที่เขาอาจจะสอนคุณใช่ไหมว่าเฮ้ย คุณต้องกินคาร์โบไฮเดรตสิคุณถึงจะมีแรงเล่นมันก็จริงนะคะสำหรับคนที่เขาอยากจะฟิตกล้ามเนื้อให้แบบแข็งแรงอะไรแบบนี้บางคนเนี่ยคือตอนเช้าหลังจากที่ตื่นนอนใช่ไหมบางคนมีเป้าหมายอยากจะลดไขมันเราก็เลยไม่ได้กินอาหารเข้าไปใช่ไหมคะแล้วคุณไปเล่นตามโปรแกรมที่มันหนักเนี่ยคุณจะไม่มีแรงเล่นนะดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าโอเคอาจจะต้องกินคาร์โบไฮเดรตเช่นกินขนมปังหรือไม่ก็กินอาหารเข้าไปอย่างกล้วยหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้เราเนี่ยมีแรงยกให้มากขึ้นนะคะมันจะได้พัฒนากล้ามเนื้อนั่นก็ไม่ผิดก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่หมอคนที่เขาอยากจะพัฒนาแล้วก็สร้างกล้ามเนาะแต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะลดไขมันในร่างกายเนี่ยค่ะแล้วเราไม่ได้อยากจะเล่นหนักมากไม่ได้อยากจะแบบปั๊มกล้ามให้มันยิ่งใหญ่อะไรแบบนี้นะคะคุณก็ต้องมาออกกำลังกายเนี่ยให้มันซอฟต์ลงมาหน่อยไม่ใช่เป็นโปรแกรมตามเขาดังนั้นนะคะความแตกต่างก็มาดูที่เป้าหมายของเราเป็นหลักแล้วกันถ้าเราเป็นแค่คนธรรมดาที่อยากจะเฮ้ยฟิตหุ่นให้มันไม่อ้วนแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยแล้วก็มีเป้าหมายอยากจะลดไขมันด้วยการไม่กินอะไรตอนเช้าไปออกกำลังกายตอนที่ท้องว่างเนี่ยโดยที่ไม่หนักจนเกินไปเนี่ยมันสามารถทำให้ร่างกายเนี่ยดึงไขมันออกมาใช้ได้นะคะเนาะให้เราเลือกวิธีการกับเป้าหมายที่เป็นของเราออกแบบให้มันเหมาะกับตัวเรามากที่สุดนะคะเพื่อที่หนึ่งเราจะได้ทำมันทุกวันสองทำแล้วเราเนี่ยมีความสุขมี energy มีพลังงานมีความกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงในการทำกิจกรรมในแต่ละวันก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับบางคนที่สงสัยว่าเฮ้ยเราควรจะออกเท่าไหร่ดีไม่ให้มากเกินไปไม่ให้น้อยเกินไปทำไมถึงออกเหนื่อยเกินไปน่าจะได้รับคำตอบแล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามคุณน้ำสามารถกดติดตามได้เลยหรือว่าบางคนที่มีคำถามที่อยากจะถามนะคะสามารถส่งคำถามหรือพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะก็จะรวบรวมมาตอบคำถามเป็นคลิปดีๆแบบนี้ให้นะคะก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีจิตใจที่เบิกบานไปด้วยกันนะคะบ๊ายบาย